กลัวเมียขบตาย เอาดิ กาแฟเมียนี่เป็นพ่อพันธุ์พรือนี่ พี่น้องกันนี่ อ๋อ ไข่เต็มพุง โอ้ย เมียขบตายเลยมัน เนียนเปรียบลาวเมีย ก่อนนี้ได้ส่งมาคือต้องโชว์กันก่อน เมียนี่ก็เก่ง เมียกู มึงผ่านกูไปก่อน จกกันก่อน นั่นนี่ เมียนี่แหละอันนี้ ตาโปไม่ต้องแจก เสียดายเป็นเมียใช่ไหม ปลา พอปลามาได้พัทลุง คาบติดเลยเลยนั่น คาบติดลาวนั่น คาบหางติดเลยนั่น คาบติดเลยนั่น ยุ่ง ยุ่งไว้ ยุ่งไว้ มานี่ มานี่น้อง มานี่ โอ้ เมียนี่ก็ดี ต้นเปรต โชว์กับเมียมาไม่รู้ <laughs> แต่กระโปรงนะว่าเล่นจะเลย เมียนี่ก็แบบด้วย ไม่เล่นได้เลย เนียนไม่เลยนะ เกล็ดหลุดไม่เลย ไหวชมมีดเราก็เนียนแม่น ถึงว่าเดี๋ยวรัดไม่รอด ว่าให้ตั้งพวงเลยนั่นแล้ว นี่ก็น่าเราเคียงมาแล้วนั่นแหละ โอ้ เมียนี่ก็ขาบติดแล้ว ฮ่า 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 มึงอย่าเล่นเมียเลย ฮ่า อย่าวิ่งตัวเมียนะครับ โอ้ เมียนี่ก็ดีไม่ยอม เอา ลูกอีหลุดออกมานั่น นี่แค่ 5 นาทีแล้วตายก่อนหน้านี้แล้ว กี่นาทีได้ปะก่อนหน้านี้ นี่แค่ 5 นาทีเลย ในที่ตายนี่ ก่อนหน้านี้สัก 5 นาทีได้ 3 นาที เนียนเม็ดปลา พอสมมันไม่สมมันครบกันแล้ว กับอีหยกก็ดิ ตะเล่มที่ว่า อู้ เมียนี่ก็ดี พอปลาอยู่พัทลุง ได้มาชุดเดียว ปลากัด ปลา ใช้ปลาบ่อน พัทลุง เราสั่งมาชุดเดียวเลยห้าตัว ได้พอเป็นพอปลาสองตัว นอกนั้นโดดขวดแต่ตัว โอ้ย โอ้ย ติด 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 โอ้ย ติด ติด นี่ทำไมเจอ นี่ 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 ยกไว้ดูยัง ต้นบาเลยเมียนี่ นั่นนี่ว่าเดี๋ยวใส่จมไปก็ติด มึงคบโพเล่นแน่เมียนี่ บัตรหลุด ยกว่า ฮัลโหล พอว่า